นั่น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 ได้ไหม
อ๋อ
เออ เอามัน
มันว่า
อุ้ย โดนนั่นน่ะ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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวย
เฮ้ยยิงโดนบ้างวะเนี่ย
น็อกน็อกน็อก
สวย
ในบ้านในบ้านในหน้าต่างตัวหนึ่ง
ตรงหน้าต่างเหรอ
เฮ้ยข้างหลังมา
เฮ้ยใครเล็งกูวะโอเคกูรู้แล้วใครเล็งกู ผมโดน เจ็บ
ยิงมันอยู่ยิงมันอยู่ โอ๊ยโดนหัวโอ้ย
เราไปช่วยเราไปช่วย
What's up, bitch?
โอ้โหหัวแตก โอ้ยเอ้ย เฮ้ยมันอยู่หน้าหอไอ้ใครนี่
กูหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มัน Dot มันสองตัว
ตายหนึ่ง มีหลังนี่
โอ้ยมันโคตรเยอะเลย Dot ไอ้เหี้ยสองตัวนะตรงนั้นน่ะ โอ้กูตายมันวิ่งมายิงกู
เพราะกระสุน
ทำไม
โอ้ยมีคนแป๊บนึงกระสุนมึงมายิงโดนกู
เว้ยเหี้ย
ตายเหี้ยมีคนหนึ่ง โอ้ยเอ้ย What the fuck?
Bro, what the fuck, bro?
Where are you? The fuck?
ยิงมาเลย
อ้าวไอ้เหี้ยใครมาขโมยหัวเทียนไปวะเนี่ย
กรีดเปลี่ยนจากกรีนเป็นกรีดดิคนวิ่งมาทางเราคนวิ่งมาทางเราจากหน้าโบสถ์จากหน้าโบสถ์เข้ามาในป่าจากหน้าโบสถ์สองตัวสองตัวสองตัว
อยู่ไหน มาตรงไหนวะ
วะ
พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ กลางถนนสามตัวสามตัวเฮ้ยสี่ตัวเนี่ย น็อกหนึ่ง
สอง
ยิงมันยิงมัน
พี่หมอฉีกขวาพี่หมอฉีกขวา
สวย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 
มันน็อกมันน็อก
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายเลย
ครับหมอยิงหมอยิงยิงอีกหมอยิงอีก
เฮ้ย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 ยิงอะพี่อะไรเนี่ย โอ
พี่ Dot เหรอ้
สวยครับสวย
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
พุ่มไม้กินคนอีกเหรอ กูอยากหาถนนเนี่ย
โอ้ชิต อีกสองคนไอ้เหี้ยลิก
รอกูก่อนเพื่อน รอไป พร้อมกับก๊อก10ก๊อก 17ก๊อก19รังแกลูกกระจอกกูได้ไง
ตายหนึ่ง โดนเม็ดหนึ่ง
ลูกซองซิ่งกำลังกู
โดนอีกเม็ดหนึ่ง ฮัลโหล เห็นกูแล้ว
ตีไล่มันอยู่น่ะ เกาะสามมันยิงเขา
น็อกเปล่าวะ ใครวะอยู่ตรงพุ่มเนี่ยมันอยู่ตรงพุ่มเนี่ยมัน
ซ้ำแล้ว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 
สวย
แล้วอุ้ยสามคน
ตัวหนึ่ง
ลงแล้วปั๊บ
ลงไวมากเลย
มาลงแล้วมาลงแล้ว
ขอชัวร์ๆขอชัวร์ๆเฮ้ยมีเสียงปืนแทรกอีกปะ
เสียงมันเอฟอยู่นอกแบบ กับ
โดนเม็ดหนึ่ง
มันยิงผมเลยพี่หมอ
ยิงมันยิงมัน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้ยแม่หนึ่งโดนมันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้วสวยสวยสวย
มีเสียงจากฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
หอไปไหนวะ
ใครยิงคาใครยิงคา
ยิงหอไม่ได้ปะ
พี่หมอยิง
ซ้ำมันหน่อยได้ปะใครหามุมซ้ำได้ปะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่ชัวร์เหมือนกัน
อีกตัวหนึ่งอ่ะแพนมอง
แต่ล้มสองอ่ะอีกตัวนึงอยู่ไกลอีกตัวนึงอยู่ไกลเลย นู่นสุดนู่น
ซ้ำ
โอ้โหกูนึกว่า Dot เนี่ยกูเลย
ตายตายตาย
ไอ้สัตว์กูเห็นคน
ไม่ใครยิงใครยิง
โอ้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
โอ้ย
ตายไหมตายไหมมา เข้าซ้ายเข้าซ้ายเออ เจ็บแล้วเมื่อกี้มันเจ็บ ตาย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 
ไอ้คน
ตายตาย
ตายไหม
ตายตาย
เย็ดแม่เรือปรับออโต้ ไอ้วิ่งตัดหน้าโอ้ ตายตายตาย
เดี๋ยวผมตาย มันเพิ่งลงรถเลยเนี่ยหาย
โอ้ เออทำไมยิงกันเยอะจังไง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กำลังไป
ยิงตายตัวหนึ่ง
ไปอยู่ข้างหน้าเลย
เจ็บมันเจ็บพี่มันเจ็บ มันสองตัวแล้วเปล่าวะ โอ้แตกโอ้มันดอกดอดยิงกูพี่ดอด
มันตายมันตาย
นี่มันไม่สลบไหม
ตายตาย
เราเลย เลือดเหลือ